ราคารถยนต์ในไทยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดุเดือดเลย โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกลงไป แปดแสน เลยนะครับ พอมีลงท้ายด้วย Sportback ด้านหลังบริเวณเสา C เนี่ยก็จะมีความลาดเอียงลงมา คันนี้ช่องชาร์จมีทางซ้ายและขวา ยิ่งพริ้วลมเท่าไหร่ มันยิ่ง range การวิ่งเนี่ยได้ไกลมากนะฮะดูการเก็บงานใต้ท้องรถในระบบ Kick Sensor Kick Sensor ของเขาเนี่ยไม่ได้เตะตรงคำว่า e-tron นะ ตรงนี้เปิดออกมายังเป็นรถไฟฟ้าที่ต้องกดปุ่ม Push Start อยู่นะ มือจับเป็นสีเงิน จอทั้งหมดเนี่ยที่คนขับเนี่ยจะได้ควบคุมเกียร์เขาจะแปลกๆนิดนึงนะ เป็นหลังคากระจก ซึ่งแดชบอร์ดประมาณนี้อ่ะในความเป็นตัว Sportback เนี่ย สี่ร้อยแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร แบต หนึ่งร้อยสิบสี่ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเห็นคันใหญ่ๆ แบบนี้นะฮะ ห้าจุดหก วินาที ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey P ผู้ชมนะครับต้องยอมรับเลยว่าราคารถยนต์ในไทยตอนนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างดุเดือดเลย โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมด้านหลังของผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาเนี่ยมีการปรับพิเศษในช่วงนี้ด้วย ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่กำลังอยากได้รถไฟฟ้าจาก Audi ด้านหลังของผมนะครับ Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S-Line Black Edition นะครับราคาปกติของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษนะครับคุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกลงไป แปดแสน เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งๆ รถไฟฟ้าสายพรีเมียมเป็น SUV ทรงเท่นะครับแล้วก็สมรรถนะสุดโหดแบบนี้นะฮะวันนี้ผมพาไปทำความรู้จักเลยเดี๋ยวไปพูดคุยถึงเรื่องของโปรโมชั่นด้วยว่าณตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นบ้างนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ ภายนอกภายในเลยแล้วก็สเปคเบื้องต้นนะ ของ Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S-Line Black Edition นะครับ ราคา standard ห้าเจ็ดเก้าเก้า แต่ตอนนี้ สี่เก้าเก้าเก้า กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับ เห็นโลโก้แบบนี้ก็รู้จักกันดีนะครับ นี่คือ Audi นะฮะ แล้วก็ความเป็นรถไฟฟ้าความเป็น e-tron เนี่ยนะฮะ กระจังหน้ารวมไปถึงโลโก้ Audi เนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับ บ่งบอกว่า เฮ้ยเนี่ยคือรถแห่งยุคสมัยใหม่นะครับ แล้วก็เป็นรถขุมพลังไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าของเราคือตัว Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S-Line Black Edition โอ้โห ชื่อยาวจริง ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยกับราคาปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่บ่งบอกนะถึงความเป็นรถที่ได้สมรรถนะสูง ได้ความล้ำสมัยนะฮะ ได้ประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม เพราะ Audi เนี่ยโดดเด่นเรื่องช่วงล่าง โดดเด่นเรื่องการขับขี่เรื่อง Driving Dynamic อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดหลายๆคนบอกว่า เฮ้ย ตอนนั้น ห้าเจ็ดเก้าเก้า นะครับ อาจจะดูแรงไปใช่ไหม ตอนเนี้ยถึงเวลาของคุณแล้ว เพราะตอนนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยนะครับเขามีข้อเสนอพิเศษสำหรับรุ่นนี้เนาะ แล้วก็รุ่นอีกหลายรุ่นเลยนะ มีการปรับราคาพิเศษด้วยนะ แต่วันนี้เราหยิบยกคันนี้มาเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าสนใจมาก ไม่เอา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ไหมนะครับ ก็ยังมีราคาปกติอยู่ แล้วคุณจะได้อะไรพิเศษบ้าง คุณสามารถซื้อราคาปกติได้นะ แต่คุณจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด ปี ก็ได้ตัวดอกเบี้ยศูนย์นาน เจ็ด ปี ทีนี้ผู้ชมก่อนจะไปเจาะลึกเดี๋ยวผมจะพูดนะฮะ ราคาพิเศษใน สี่ รุ่นย่อยหน่อยละกันนะครับสำหรับตัว Q แปด เนาะ เริ่มต้นกันที่ตัว Audi Q แปด e-tron ห้าสิบ Quattro นะครับ ราคาพิเศษตอนนี้เนาะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะกระเถิบขึ้นมา Q แปด Sportback e-tron ห้าสิบ Quattro S-Line นะครับ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Q แปด e-tron ห้าสิบห้า Quattro Black Edition สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนคันนี้ Q แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า Quattro S-Line Black Edition สี่เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็ถือว่าดุเดือดมากๆนะสำหรับราคาตลาดรถยนต์ณตอนนี้นะ ใครที่มีทุนทรัพย์ถึงแล้วก็เล็งๆรถคันไหนไว้นะ ผมบอกเลยว่าเป็นโอกาสอันดีนะ ปรับราคาลงกันทุกภาคส่วนเลย จะเป็นรถญี่ปุ่น รถจีน รถยุโรปนะครับ หรือว่าจะเป็นรถ Luxury Premium ปรับกันหมดเลย นะครับ ในส่วนของตัว Audi Q แปด e-tron Sportback เนี่ยก็จะตามสไตล์เลย พอมีลงท้ายด้วย Sportback นะครับ ด้านหลังบริเวณเสา C เนี่ยก็จะมีความลาดเอียงลงมานะทำให้รถเนี่ยดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็น SUV ปกติเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยใช่ไหมพอเป็นตัว Sportback เนี่ยก็จะได้ความโฉบเฉี่ยวนะครับ มิติตัวถัง Dimension ของรุ่นนี้เนาะความยาวจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด มิลนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยความจุนะฮะ ต่ำสุดคือ ห้าร้อยยี่สิบแปด ลิตร สูงสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรนะ พอเป็นทรง Sportback แล้วนะฮะ เรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ ซี ดี เนี่ยต่ำด้วยนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก เท่านั้นเอง คันใหญ่ๆ บึกๆ แบบนี้ พริ้วลมไม่หยอกเลยนะครับแล้วก็สีตัวถังที่ผมหยิบยกมารีวิววันนี้นะครับคือสีตัวถัง Chronos Grey นะฮะก็คือเป็นสีเทาออกอมเขียวหน่อยนึงนะฮะมันอยู่ที่แสงที่ลงด้วยนะตอนนี้แสงจะตุ่นๆหน่อยนึงก็จะเป็นเทาที่ดูเข้มๆแต่เวลาแดดจ้าๆเนี่ยจะเป็นเทาสว่างขึ้นมาหน่อยนึงรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยเคลมศูนย์ถึงร้อยมาอยู่ที่ ห้าจุดหก วินาที top speed เนี่ยสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยส่วนแบตเตอรี่เขาเบื้องต้นเนาะหนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาวร์นะครับชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดหกร้อยโล ดับเบิลยู แอล ที พี คันนี้ผู้ชมเอกลักษณ์ความเป็น Audi แน่นอนนะครับเรื่องของฝากระโปรงเรื่องของเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยเขาก็จะมีเส้นสายแบบนี้ชัดมากฝากระโปรงมีเส้นลงมาสี่เส้นแบบนี้ นะครับนี่ตรงกลางแล้วก็ขอบด้านข้างเนี่ยมาเชื่อมต่อกันไฟหน้าเป็นตัว Matrix แอล อี ดี เปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เอกลักษณ์ของ Audi นะครับเรื่องของไฟเขาเนี่ยจะมีแอนิเมชันเวลาปลดล็อกรถเวลาล็อกรถนะฮะอันเนี้ยเขามีมานานแล้วคันนี้ก็มีเหมือนกัน Daytime Running Light นะครับมีสอง layer นะขอบด้านบนแล้วก็ ขอบด้านล่างตรงนี้ไฟหน้าเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็ Matrix ของเขาเนี่ยก็จะแหวกได้นะครับคือถ้าเกิดมีคันข้างหน้าขับอยู่แล้วเราเปิดไฟสูงอัตโนมัติอยู่ตามระบบการทำงาน auto ของเขาเนี่ยพอเขาจับได้ว่ามีป้ายมีคนเดินมีจักรยานยนต์เขาจะแหวกแค่ตรงนั้นและที่เหลือก็ยังส่องสว่างเต็มนะฮะอ่ะด้านหน้าตรงนี้จะตกแต่งเป็นสี gloss black ตามสไตล์ชุดแต่ง Black Edition นะครับกระจังหน้ายังเป็นสี gloss black เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมดหกตำแหน่งโลโก้ Audi Ring ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเน้นดีไซน์มันโฉบเฉี่ยวแล้วบอกก่อนผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยเวลาคุณเปิดไฟหน้ามันจะมีเส้น daylight ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเด่นมากนะฮะกล้องรอบคันมีมาให้ผมถือว่าชัดใช้ได้เลยแล้วก็พอเป็น e-tron แล้วเนี่ยเขาจะมีโลโก้แบบนี้ทั้งหน้าและหลังส่วนลิ้นด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันแล้วก็มีช่อง intake อากาศด้านหน้าตรงของตัว Q แปด ก็จะประมาณนี้คือเอกลักษณ์ Audi เขาก็ยังชัดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้าคันนี้ผู้ชม ห้าสิบห้า e-tron เนี่ยคุณจะได้ล้อลวดลายแบบนี้เลยอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะฮะว่าส่วนใหญ่รถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็พยายามดีไซน์ตัวล้อให้มันมีความคล้ายๆเหมือนใบพัดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยให้มันช่วยเรื่องค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ดีที่สุดเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยยิ่งพลิ้วลมเท่าไหร่มันยิ่ง range การวิ่งเนี่ยได้ไกลมากขึ้นสเปคล้อคู่หน้านะครับ สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ส่วนคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยนะฮะเป็นสีแดง นะแบบนี้เลยดิสเบรกขนาดใหญ่แล้วก็ล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อ อาร์ เอส นะอืม เนี่ยเป็น part อาร์ เอส นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความเฟี้ยวระดับหนึ่งอยู่แล้วพอเห็นโลโก้ อาร์ เอส ใช่ไหมนะฮะช่วงล่างการกรุภายในคือครบเลยคุณดูนี่เป็นการเก็บงานแบบ soft นะครับกรุภายในแบบนี้เห็นปะ เป็นวัสดุ soft หมดเลยไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งนะโป่งซุ้มล้อนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเรื่องการดีไซน์เขาจะเน้นการวิ่งที่อาจจะไม่ได้เน้นลุยมากเป็นการใช้งานในเมืองเป็นหลักทีนี้นะฮะพอพูดถึงรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยไม่พูดถึงช่องชาร์จไม่ได้เลยนะฮะตัว e-tron นะฮะ Q แปด ตัวนี้ แก้มฝั่งขวาเขาจะมีช่องชาร์จบอกก่อนคันนี้ช่องชาร์จมีทั้งซ้ายและขวาแต่ช่องฝั่งขวาเนี่ยนะฮะรองรับ ซี ซี เอส Type ทู Combo เปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้ ดูนะ นี่ฝั่งขวานะฝั่งคนนั่งตอนหน้าล่ะกดเปิดออกมาอันเนี้ยจะมีแค่ เอ ซี นะ ดี ซี ไม่มีอ่ะประมาณนี้นะฮะช่องชาร์จมีทั้งซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นสะดวกมากทีนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับนะกระจกมองข้างก็เป็นดำเงาแบบนี้ซึ่ง ก็จะมีทั้งไฟเลี้ยวและกล้องรอบคันมาให้ รวมไปถึงตัวกรอบหน้าต่างทั้งหมดจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย rack หลังคานี่เป็นดำด้าน แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคากระจก ซึ่งเขามีม่านมาให้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณร้อนคุณก็ไปติดฟิล์ม Hi-Kool นะครับ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ผมว่าจบนะ ซี อาร์ วี ผมก็หลังคากระจกนะติดออกมาก็ถามว่าไอร้อนมันลงไหมมันลงนะฮะแต่แค่มันกันได้ประมาณหนึ่ง เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งบริเวณเสา B นะคุณจะเห็นเลยว่าเขียนว่า Audi Q แปด Sportback e-tron Quattro แล้วก็สังเกตไหมอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เขาเน้นการวิ่งทางดำเป็นหลักไม่ได้เน้นลุยออฟโรดเพราะฉะนั้นโป่งซุ้มล้อกับชายประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะมือจับประตูทั้ง สี่ บานเนี่ยล็อกรถปลดล็อกได้ทั้งหมดนี่ อันนี้คือกดล็อกก็เสาอากาศเป็นสไตล์แบบนี้ ไฟเบรกรุ่นที่สามจะซ่อนอยู่บนกระจกแบบนี้ กระจกจะลาดเอียงตามสไตล์ตัวถัง Sportback มีไล่ฝ้ามาแต่ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ด้านบนตรงนี้นะฮะมี ducktail ติดมาให้เล็กๆนะเพื่อเพิ่มเติมความสปอร์ตแล้วก็เป็นตูดเป็ดเล็กๆอ่ะ แต่ผมว่ามันเล็กไปหน่อยเนาะโลโก้ Audi Ring ด้านหลังนะครับก็ไม่ได้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะก็จะเป็นลวดลายแบบนี้คล้ายๆด้านหน้า คือมันเขาทำสีเป็นแบบ ตรงกลางเป็นสีขาวขอบเป็นใสๆสีรมดำแบบเนี้ย ดูล้ำดินะครับส่วนไฟท้ายนะฮะเป็นบาร์ยาวเชื่อมกันแบบนี้เลยสำหรับตัว Q แปด Sportback นี่ เวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยนะฮะหรือเปิดขับตอนกลางคืนเนี่ยเส้นตรงเนี้ยติดตลอด นี่คือด้านหลังตรงนะครับของตัว Sportback เทียบกันกับตัว SUV เนี่ย Sportback เนี่ยคุณจะเห็นกระจกตรงเนี้ยนะครับเขาลาดเอียงเยอะกว่า ถ้าเป็น SUV เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกล่องโลโก้ Q แปด นะครับตามแบบฉบับ Black Edition นะตกแต่งเป็นสี Gloss Black แบบนี้ที่ขาดไม่ได้ e-tron นะฮะโลโก้ด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งเหมือนกัน นะฮะดูการเก็บงานใต้ท้องรถหน่อยสิช่วงล่างอิสระนะครับเป็นถุงลม แล้วก็คันนี้นะครับมีระบบ Kick Sensor Kick Sensor ของเขาเนี่ยไม่ได้เตะตรงคำว่า e-tron นะเตะบริเวณใกล้ๆกับโลโก้ Q แปด เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ พกกุญแจไว้ที่ตัวนะ แล้วก็เตะไปบริเวณตรงนี้ นี่ เปิดออกมาง่ายๆ โดยความเป็นตัว Sportback เนี่ยเวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเปิดทั้งหมดของกระจกแบบนี้เลย เรื่องของ space ด้านบนเนี่ยอาจจะสู้ SUV ไม่ได้แต่ความยาวเนี่ยพอๆกัน ด้านข้างมีตะข่ายนะครับมีพวกชุด First Aid ตามมาตรฐานของรถยุโรปนะครับแล้วก็ตรงนี้เปิดออกมา มียางอะไหล่แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นะครับคันนี้ก็ลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับอืม เปิดมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ วัสดุทุกอย่างดีมีแผ่นบังสัมภาระครบนะฮะตรงนี้ก็มีเวลาปิดมันจะได้บังกระจกทั้งหมด โช้คก็ต้นเบ้อเริ่มเลยนะฮะทีนี้เตะปิดเตะเปิดได้กดก็ปิดได้แบบนี้ อ่า และนี่คือทั้งหมดของภายนอกนะครับ Audi Q แปด Sportback ที่เป็นตัว ห้าสิบห้า e-tron นะ Quattro S-Line Black Edition นะฮะก็จริงๆอ่ะถ้ามองในมุมผมนะ ไอตัว Ducktail เนี่ยถ้าเป็นสีดำเงาด้วยมันจะตัดกว่านี้นี่หลายคนบอกว่าตาม cokey p เพราะเอกลักษณ์การโชว์ไฟเลยนะ ผมขอบคุณมากนะ เพราะว่าเอาจริงผมรีวิวตามที่ผมอยากรู้อะผมอยากรู้ตรงไหนผมก็คิดว่าคนดูก็น่าจะอยากรู้เหมือนผม ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม ยังเป็นรถไฟฟ้าที่ต้องกดปุ่ม push start อยู่นะ สาม สอง หนึ่ง ไงมี Welcome Seat นี่แล้วดูเสียงเขา นี่คือเสียง Start มี Welcome Seat มีพวงมาลัยที่เขาปรับลงมานะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟหน้าตรงนี้ เป็นการกดปุ่มเดียว เปิดไฟตัดหมอกซะหน่อยดีกว่า ปั๊บ ปั๊บ ทั้งหน้าและหลัง การทำงานของระบบนะฮะ ไฟเลี้ยวฝาเข้าจมูกข้างเป็นแบบนี้ สังเกตไหมว่าจะมีติ่งมาถึงด้านหน้าตรงนี้ เพราะว่าเวลาคุณขับรถหรือคุณดูจากด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันกระพริบด้วย แล้วก็เขาจะดีไซน์ให้มันเห็นจากด้านหน้าเหมือนกัน แต่ด้านหน้าเนี่ยอาจจะเห็นไม่เยอะ นี่คือไฟหน้าของตัว Audi Q แปด ห้าสิบห้า Black Edition นะฮะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณผมไม่เปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็น Daylight แต่เวลาเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น Sequential วิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าทำงานปกติ ด้านข้างนี่คือ Daylight ไม่ว่าจะเปิดอะไรนะครับเขาจะติดค้างไว้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือด้านล่างตรงนี้จะมีไฟด้วยเห็นปะนี่ มีแถบไฟด้วย ไปดู พี โอ วี กลางคืนได้ นี่คือด้านหน้าตรง ก็ชัดเจนแล้วก็จริงๆ เอกลักษณ์ Audi เนี่ยไฟวิ่งเนี่ยเขามีแบบนี้มานานแล้วนะ ส่วนด้านหลังล่ะ อ่ะ นี่ เวลาเปิดไฟหน้า แอล อี ดี Light Guiding จะเป็นแบบนี้ โอ้เยอะมาก แล้วก็มีเส้นตรงกลางรันยาวถึงกัน ส่วนไฟเลี้ยววิ่ง เห็นปะแล้ววิ่งตั้งแต่ตรงกลางเลยเห็นปะวิ่งเยอะมาก นี่คือด้านหลังตรง เป็นบาร์ยาวเลย ส่วนด้านล่างก็คือไฟตัดหมอกหลัง เปิดประตูออกมา นี่ แผงประตูนะครับ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ ก็เหมือน Q แปด นั่นแหละนะครับ ด้านบนเป็นวัสดุกึ่งนุ่มทั้งหมดนะฮะจุดตรงนี้คือไฟสัญญาณเวลาเราล็อกรถนะฮะ คือสัญญาณการขโมยนั่นเอง มือจับเป็นสีเงิน นี่ล็อกรถปลดล็อก คุณสังเกตไหมว่ามันมีเหลี่ยมสันเยอะมากเลย เส้นสายเขาเยอะมากนะ ด้านบนก็เป็นวัสดุกึ่งนุ่มนะฮะ ด้านล่างเป็นหนังกลับ ตรงนี้มีไฟ ambient light ด้วยตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ เดี๋ยวผม พี โอ วี Night ให้ดู แล้วก็ด้านล่างเป็นหนัง ตรงนี้นะฮะ ปุ่มล็อกกระจก แล้วก็กระจก one step ทั้ง สี่ บาน ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า ลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยมี memory มาให้ สอง ตำแหน่ง ตรงนี้เปิดฝาท้ายนะ แล้วก็นี่เห็นปะ บี แอนด์ โอ ก็จะมีลำโพงทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านล่างยังเป็นวัสดุ soft เลย มีไฟนะครับ เวลาเปิดประตูคนที่อยู่ข้างนอกจะได้เห็นด้วยว่าไฟเนี่ยทำงานอยู่ แล้วตอนกลางคืนเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ย มันจะมีคำว่า e-tron เป็นโปรเจคเตอร์ฉายลงมาด้วย เดี๋ยวพาไปดูกลางคืนนะครับ บันไดข้างเป็น S line แบบนี้ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ย เบาะนั่งเป็น อาร์ เอส คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าคันเนี่ยนะฮะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่า อาร์ เอส นะ แต่ล้อ อาร์ เอส เบาะ อาร์ เอส เพราะฉะนั้นอย่างเท่เลย เป็น bucket seat นะครับ หนังแน่นๆ โลโก้ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ทำลวดลายแบบนี้ ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย เข้าออก ยกด้านหน้า ลง ปรับเอน แล้วก็ตัวดันสรีระนะครับ ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ที่เปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วก็กล่องๆตรงนี้ ไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆได้ กระถือมาด้านบนคือ layout การปรับไฟหน้า ไฟตัดหมอกหน้าหลัง มีแบบนี้ เปิดเป็น auto ก็กดอีกทีนึง นี่ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ให้เลือกว่าจะเอาไง เป็นปุ่มเดียวนะ เป็นพวงมาลัยแบบนี้ เป็นทรง S-Line นะครับตัดล่าง แล้วก็แดชบอร์ดจะเป็น layout ประมาณนี้เราขึ้นไปนั่งข้างในกันดีกว่าเนาะปิดประตูไม่ต้องปิดสนิทก็ได้นะประตูดูด นี่ กึกนี่นะครับนี่คือแผงแดชบอร์ดของ Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron เนี่ยภายในแดชบอร์ดจะประมาณนี้ซึ่งด้านบนก็จะเป็นตัวงานหนัง นี่รายละเอียดดีเลยนะครับด้านล่างตรงนี้เขียน e-tron ด้วยแล้วก็ layer ตรงนี้นะครับจะเป็นทำเป็นสีเงินช่องแอร์ตรงนี้ก็เป็นนุ่มนะครับเกจด้านหน้าล่ะ soft รายละเอียดดีนะแล้วคุณดูเกจดีเปิดได้กว้างมาก ช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็หน้าจอเขาจะเยอะมากจอทั้งหมดเนี่ยที่คนขับเนี่ยจะได้ควบคุมได้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามจอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่า virtual cockpit บอกเรื่องความเร็วบอกเรื่องมาตรวัดแล้วก็ข้อมูลในการขับขี่ทั้งหมดนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับส่วนหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นจอ Entertainment ด้านบนขนาดของเขาคือ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะแล้วก็ Multifunction ด้านล่างปรับพวกแอร์ปรับพวกระบบต่างๆการชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับกดปุ่มได้เนาะก็จะเป็นขนาด แปดจุดหก นิ้วแต่ Layout ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นสีดำนะตัวฟอนต์จะเป็นสีขาว Audi เนี่ยพูดตรงๆณปัจจุบันก็ถ้าพูดถึงภายในเนี่ยผมว่าลูกเล่นก็อาจจะยังสู้ บี เอ็ม กับ Benz ไม่ได้เขาจะเน้นแค่ว่าเน้นการใช้งานง่ายเน้นแบบบึกบึนเน้นแมนๆในความฟุ้งฟิ้งตอนนี้ผมว่าเบนซ์กินขาดในกลุ่มรถยุโรปเนาะ บี เอ็ม ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะส่วน Audi ก็ยังคงเอกลักษณ์แต่ถามว่าเขามี Ambient Light ไหมก็มีนะตามแผงประตูตามขอบ e-tron อะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวกลางคืนเนี่ย พี โอ วี น่าจะชัดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูรีวิวนะเจาะลึกตอนกลางวันกันก่อนมาเริ่มที่จออันนี้ดีกว่าจอนี้นะครับก็คล้ายๆเหมือนจอกลางของรถยนต์ปกติทั่วไปแหละต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้นะครับโดยที่เวลาคุณเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะชัดแบบนี้ลูกเล่นไม่เยอะแต่การแสดงผลชัดเวลาแสดงผลเรื่องกล้องรอบคันเนี่ยจะโชว์ที่จอนี้นะครับเหยียบเบรกเกียร์เขาจะแปลกๆนิดนึงนะเหยียบเบรกแล้วเอามือวางเนี่ยแล้วดันขึ้นคือเกียร์ R นี่ กล้องรอบคันนะครับ Bird Eye View เห็นป่ะชัดอยู่ อันนี้คือมุมด้านหลังเส้นในกระหมุนตามพวงมาลัยนี่แบบนี้เลยแล้วก็ ความ smooth ของหน้าจอผมว่าใช้ได้นะจอถือว่าพึ่งพาได้เลยอันนี้ นะก็สามารถปรับได้ว่าจะเปิดปิดเสียงเป็น ทรี ดี ก็ได้นะครับอ่า ทรี ดี เป็นไงเป็นแบบนี้ก็จะเห็นเป็นตัว mock up รถคุณก็ หมุนดูได้ว่าเนี่ยเป็นยังไงแล้วความน่าสนใจคือ mock up เขาเนี่ย นะครับมาค่อนข้างใกล้เคียงกันกับคันจริงเลยแต่ที่ไม่เหมือนอย่างแรกและล้อล้อคนละลายนะครับเนี่ยแต่ใช้ได้ถือว่าเป็นจอที่โอเคถ้าเกิดจะกลับมาตำแหน่งนะเกียร์ P แล้วก็บีบไปได้เลย จะเข้าเกียร์ D เอามือวางดันลงขับได้เลยเดี๋ยวเราไปลองใน พี โอ วี ให้ดูเนาะอันนี้คือหน้าจอที่ปรับเรื่องมัลติมีเดียแล้วก็ดูกล้องด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแอร์แยกโซนคันนี้แอร์สี่โซนระบบนี่ Hill Descent Control ลงทางลาดชันก็เปิดไปตรงนี้จะกดชาร์จคุณเปิดตรงนี้ได้แต่คุณต้องควบคุมตรงนี้ต่อนี่ ฟังก์ชันการชาร์จว่าจะชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยซึ่งหน้าจอเนี่ยมันทำงานร่วมกัน อันนี้มันจะแทนที่ด้วยด้วยด้วยจอนะครับแทนที่ปุ่มกดปกติด้วยจอ แต่มันคือพวกระบบปรับอากาศ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยมีระบบ Heat Seat มาให้ทั้งสองตำแหน่ง คุณไม่ต้องตกใจนะทำไมหน้าจอมีแถบสีขาวเนี่ยมีทั้งหมดเลย เพราะคันนี้รถใหม่นะครับผมได้มานะเขายังไม่ได้แกะสติกเกอร์คลุมจอ ผมไม่แกะแล้วกันผมแจ้งอย่างนี้ไว้ก่อน รถเขาจะได้ใหม่ๆนะครับแต่เรารีวิวให้ดูมันไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว ด้านล่างก็จะเป็น Drive Select นะครับคันนี้เนี่ยจะมีอะไรให้บ้าง Efficiency นะฮะ Comfort Auto Dynamic Individual นะฮะ Traction Control นะครับไฟฉุกเฉิน จริง ๆ มันเป็นปุ่มนะครับคล้ายๆ Touch นะ เป็นหน้าจอคล้ายๆ Touch แต่คุณต้องลงน้ำหนัก นี่แบบนี้ไล่ฝ้าหน้าหลังนะฮะแล้วก็ด้านล่างปุ่ม volume เครื่องเสียง เปิดปิดเครื่องเสียง นี่เป็นพลาสติกนะแต่คุณภาพดีมากนะครับดูหนาแน่นดีแล้วก็อันนี้คือตัวกล้องกดกล้องรอบคันดูก็ได้ไม่ต้องกดเข้าเกียร์ R ก็ได้นะครับ ส่วนปุ่มขวานี้นะครับก็คือพวกระบบ safety เขาเนี่ยเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณก็จะเลือกว่า Audi Present นะครับ Side Assist Exit Warning นะฮะอะไรแบบเนี้ย Speed Warning คือคันเนี้ยมันมี safety มาเยอะเหมือนกันแต่ถามว่าครบณปัจจุบันตอนนี้หรือยังยัง เพราะว่าตัว Adaptive Cruise ก็ยังไม่ให้มามีแค่ Cruise Layout ด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือกล่องเก็บของรวมไปถึงที่วางแก้ว ซึ่งแน่นอน Audi ก็จะมีเนี่ยที่เขี่ยบุหรี่มาให้เป็นปกติ แล้วก็จะวางในที่วางแก้วนะครับที่วางแก้ว สองตำแหน่ง แล้วก็ด้านข้างวางของได้ ที่จุดบุหรี่นะครับรวมไปถึง ยู เอส บี เนี่ยเป็น Type C นะอยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดรำคาญคุณก็ปิดก็ได้ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ แต่มันก็ยังมียกขึ้นมาแบบนี้อยู่ดีอ่ะเป็นข้อกั้นขึ้นมานะครับก็วางแก้วสบายดีนะ ไม่ต้องกลัวหกเลยนี่แบบนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ที่มีโลโก้นะครับ กุญแจเนี่ยคืออะไร คือในเคสที่ว่าสัญญาณกุญแจอ่อน คุณสามารถเอากุญแจมาวางตรงนี้เพื่อสตาร์ทรถได้ มันจะส่งสัญญาณได้ดีที่สุดในบริเวณตรงนี้นะะวางที่จุดบุหรี่ตามเดิมไป กระเถิบขึ้นมากันต่อนะครับ ตัว Virtual Cockpit ก็สไตล์ Audi แหละ ใครใช้อยู่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรนะ สิบสองจุดสาม นิ้ว แต่ความพิเศษคือพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันจะมีมาตรวัดเพิ่มเติมเข้ามาคือตรงนี้ ว่าเราเนี่ยนะฮะใช้คันเร่ง ใช้ยกคันเร่งแล้วให้ชาร์จอะไรเท่าไหร่ ตำแหน่งเกียร์โหมดการขับขี่นะครับ การเปิดปิดไฟหน้า range การวิ่งนะ แต่เนี่ยมันก็เหมือน Audi ปกติฝั่งขวาความเร็วอะไรแบบเนี้ย มันก็ปรับเป็นวิวตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ กดการแสดงผลได้ว่าเอาแบบใหญ่แบบเล็กแบบนี้ แล้วก็หน้าจอเนี่ยคุณสามารถ scroll ได้เลย scroll จากตัวพวงมาลัยนะฮะ เนี่ยดู range การวิ่งดู consumption ดูอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งอยากรู้การกินไฟ เดี๋ยวผมไปลอง พี โอ วี ให้ดู แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเอามาใช้นะครับ ก็วิ่งไปเยี่ยมกันนะเนี่ยแปดสิบกิโลเนี่ยเห็นปะอัตราการกินไฟเนี่ยก็หนึ่งกิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้ประมาณ สามจุดสี่ เพราะฉะนั้นคันนี้มัน หนึ่งร้อยสิบสี่ ใช่ไหมถ้าตีไป สามจุดสี่ ตรงๆเลยอะชาร์จไฟเต็มเนี่ยผมจะวิ่งคันนี้ได้แค่ประมาณ สามร้อย กว่า เพราะผมใช้ความเร็วสูงเยอะ รถไฟฟ้าเนี่ยเวลากดคันเร่งเยอะนะแบตมันหวบเลย ใครใช้จะรู้จริงๆนะครับอ่ะพวงมาลัยจะเป็นทรงแบบนี้ นะมี grip มาให้แล้วก็ผิวสัมผัสดีเหมือนเดิมตัดล่างแต่ดีไซน์มันจะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยหนึ่งมันจะไม่ได้สปอร์ตจ๋าอะไรแบบนั้นนะครับไฟเลี้ยวอยู่ก้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านล่างคือก้านระบบ cruise control ล็อกความเร็วได้แต่ไม่แปรผันนะกับกดปุ่มพวก speed limit อะไรแบบเนี้ยใช้ด้วยกัน ส่วนฝั่งขวาเป็นเรื่องของระบบปัดน้ำฝนแต่เขาก็มี auto มาให้แหละแต่คุณก็เลือกความหน่วงได้แล้วก็การทำงานได้ว่าจะถี่หรือช้าขนาดไหนนะครับฝั่งนี้ ควบคุมจอฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่า entertainment เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงสั่งงานพวกนี้ นะครับพวงมาลัยล่ะ พวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้านะ ขึ้นลง เข้า ออกสี่ทิศนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็กระจกด้านหน้าก็จะมีความวายแบบนี้คันเขาใหญ่ครับผู้ชมผมรู้สึกว่าเออ Q แปด เนี่ยในส่วนตอนหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวก Q เจ็ด หรือรถ SUV หรอกนะฮะแต่พอด้านหลังเนี่ยอาจจะดูแคบกว่านิดนึงนะตามสไตล์เสาสี่ลาดกระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นะฮะแล้วก็บริเวณเพดานเนี่ยมีไฟส่องสว่างเป็นทัช หลังคาเป็นหลังคากระจกซึ่งม่านเขาเนี่ยทึบใช้ได้อยู่นะ คือปิดมาแล้วเนี่ยผมตีไปสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะแล้วก็ไอร้อนเนี่ยลงมาถึงไหมถ้าเอามืออังเนี่ยรู้แต่เกิดลงมาแบบเนี้ยไม่ค่อยรู้นะครับสามารถเปิดสไลด์ได้นี่ เป็นม่านทึบเลย หลังคาเนี่ยก็ไปติดฟิล์มนะอย่าลืม Super Hi-Kool เนี่ยเนี่ยร้อนเลย นี่ก็ติดฟิล์มมาด้วยนะ เนี่ยครับก็เนี่ยกันได้ประมาณนี้ อ่ะปิดม่าน เปิดไว้ดีกว่าข้างในรถจะได้ชัดนะ แล้วก็ไฟเปิดปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ที่บังแดดด้านหน้ามีไฟมีกระจกมีที่หนีบการ์ด มีไฟมีกระจกมีที่หนีบการ์ดนะ ทีนี้เนี่ยผู้ชมเดี๋ยวผมจะปรับพอดีผมถอยเบาะมาเยอะไงเพื่อจะได้ถ่ายแดชบอร์ดได้ชัดเพราะฉะนั้นผมเซตเบาะนั่งไว้ตำแหน่งหนึ่งอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะกดไป position หนึ่งนี่ นี่ อันนี้คือตำแหน่งที่ผมเซตนั่งใช้งานจริงนะตำแหน่งหนึ่งปั๊บเข้ามานี่คือแผงแดชบอร์ดแล้วก็ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะในการนั่ง Q แปด ห้าสิบห้า e-tron คือมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น SUV ที่ดูเป็นผู้ใหญ่หรือแก่อะไรเลยเพราะว่าทรงมันสปอร์ตเอาเรื่องอยู่แล้วก็ความแรงเนี่ยใช้ได้แดชบอร์ดประมาณนี้นะครับมุมมองคนขับประมาณนี้เบาะนั่งโคตรเท่เลยเป็นเบาะ อาร์ เอส เนาะด้านหลังก็ประตูดูดนะนี่ ผมลองปิดให้ดู ดูดทั้งสี่บานแล้วก็ล็อกรถปลดล็อกจากมือจับได้ทั้งสี่บานเปิดประตูออกมานะครับองศาจะประมาณนี้ กว้างดีนะครับแม้ว่าทรงก็จะเป็นแบบลาดๆลงมาหน่อยนึงแต่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันขึ้นลงไม่ยาก พื้นที่ในการไต่ขึ้นลงได้แล้วก็ประตูคู่หลังเนี่ยจะมีม่านมาให้ นะครับเพิ่มเติมความเป็นส่วนตัวแล้วก็กันแสง นี่นะครับเป็นม่านเนี่ยแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะแล้วก็วัสดุด้านหลัง นุ่มเหมือนกันมือจับนะตรงนี้เป็นหนัง Alcantara มี ambient light ทรงโค้งเหมือนกัน กระจก นะฮะลง one step เหมือนกันทั้ง สี่ บาน แล้วก็ด้านหลังก็มีคำว่า บี แอนด์ โอ นะฮะแล้วก็ประตูเปิดได้ประมาณนี้ เบาะหลังเนี่ยก็จะดีไซน์คล้ายๆเบาะตอนหน้า ที่บอกพอเป็น ตัว Sportback เห็นป่ะ เสา C ก็จะลาดลงเยอะนะฮะอ่ะแล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถติดตั้งพวกคาร์ซีทได้ที่เท้าแขน ดึงลงมา ล็อกลอยตัวนะฮะแล้วก็ ที่วางแก้ว เปิดอีก layer หนึ่งก็วางของได้อีก step จะวางแก้วหรือจะวางของแล้วแต่นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยพื้นก็จะเรียบเกือบทั้งหมดเลยนะเป็นแอร์แยกโซนอีกด้านหลังด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะนั่งตอนหลังตอนหน้าคุณสบายทั้งหมดมีที่จุดบุหรี่แยกแล้วก็ ยู เอส บี Type C อีก สอง ตำแหน่งนะฮะเราขึ้นไปนั่งกันดีกว่าปะ ขึ้นมานั่งคุณผู้ชมนี่คือตำแหน่งแผงแดชบอร์ดมุมมองตอนหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Q แปด Sportback เนาะ แล้วก็ด้านหลังของตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นทรง Bucket Seat นะครับเป็น Hard Case มีตะข่ายเก็บของมาให้ แล้วก็ช่องแอร์มีบริเวณเสา B ด้วย นี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ครบครันนะครับไฟส่องสว่าง เป็นสีขาว อ่ะในความเป็นตัว Sportback เนี่ยแน่นอนพอมานั่งแล้วเนี่ยหางตาเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ มีการลาดเอียงลงมาแล้วเห็นเสา C นะแต่ถามว่ามันอึดอัดไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่มันแค่ไม่ได้โปร่งเหมือนตัว SUV แค่นั้นเอง ผมสูง ร้อยสิบสอง ผมนั่งได้ประมาณนี้นะครับด้านหน้าคือนั่งเซตไว้แล้วนะไขว่ห้างได้ขออภัยด้วยที่ยกเท้าให้ดูนะฮะนี่ เหลือพื้นที่ประมาณหนึ่ง headroom เหลือไม่เยอะแต่ก็นั่งได้ มันเป็นหนังแข็งหน่อยนะ ที่เท้าแขน ปั๊บลงมานี่ ก็ได้ อ่ะเอาเป็นว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องของระบบความปลอดภัยคันนี้ Airbag รอบคันมีมาให้ เอ บี เอส อี บี ดี Traction นะครับรถยุโรปไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะไว้ใจได้แล้วก็ ระบบที่เป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่นะ Blind Spot มีมากล้องรอบคันมีมาเซ็นเซอร์รอบคันมีมา แต่ถามว่าเต็มหรือยังยังเพราะมีแค่ Cruise Control นะครับพวก Adaptive Cruise Control ยังไม่ได้ให้มานะ เออน่าเสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับต้องแจ้งให้ทราบกันไว้ตามนี้อ่ะเปิดฝากระโปรงให้ดูกัน ไม่ต้องห่วงมีโช้คอยู่แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยเวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยนะฮะก็จะยกขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นโช้คคู่ ในส่วนของตัว Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S-Line Black Edition คันนี้นะครับจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะพละกำลังสูงสุดคือ สี่ร้อยแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาวเป็นแบบ สี่ร้อยสามสิบสอง เซลล์ สามร้อยเก้าสิบหก โวลต์นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro All Wheel Drive นะครับซึ่งถือว่าแรงนะ สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะแล้วก็อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเห็นคันใหญ่ๆ แบบนี้นะฮะ ห้าจุดหก วินาที top speed เขาทำได้ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เขาเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จไฟเต็มเนี่ย เคลม เอ็น อี ดี ซี นะ หกร้อยสามสิบหก โล แต่ถ้าเกิด ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยเคลมมา หกร้อย กิโลเมตร แต่ใช้งานจริงผมว่าอยู่ที่เท้า แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นถุงลม อย่างที่บอกฝั่งขวาเนี่ยคือ ซี ซี เอส Type ทู Combo นะครับ ก็ เอ ซี ดี ซี ได้ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะได้แค่ตัว เอ ซี นี่ก็จะลงเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยเท่ๆ เอ ซี เนี่ยรับสูงสุดคือ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ถ้ารับ ยี่สิบสอง นะ ชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลา ห้า ชั่วโมง สิบห้า นาที ส่วน ดี ซี Fast Charging เนี่ยนะครับรับสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบเอ็ด นาที นะแต่ถ้าเกิดคุณชาร์จแค่ สิบ นาที เขาบอกว่าจะวิ่งไกลเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โล ถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่าได้ส่งและราคาตอนนี้น่าสนใจมาก อย่างที่บอกคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณซื้อราคาปกติ ห้าเจ็ดเก้าเก้า คุณก็จะได้เรื่องดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปี น่าสนใจและรีบๆกันหน่อยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Audi Q แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S Line Black Edition นะครับ ราคาพิเศษ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey P ด้วยนะครับ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาไป พี โอ วี นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ